โอ้สร้างมาแต่สายมาตัดผมอยู่ในบาทนี่
สั่งมาจากฟากห้วยนะครับ
โอ้ของแท้ตัวนี้ ห้วยเอาดีๆเด้อสร้างเอ้ย เอาทรงไหนล่ะนี่นะ ทรงเมาบ่เลิกวะ
บอกเลยเลยแม่เจ้าก็ได้
เออ
เอา
บอกเลยแม่ เขาออกพรรษาเราพรรษาต้อนรับออกพรรษาพญานาคขึ้น
เหรอ
นี่
รุ่นเมาบ่เลิกนี่ เมาบ่สร้าง โอ้สร้างมาแต่ประเทศนอกคนนี้ มาเบิ่งซอยกันเด้อ เอฟ ซี ไอ้บัดนี้
ฝึกกี่เฮียจอดนะบางยานนี่
บ่อีหลีบ่ได้ตัดเด้อสร้างนี่
ขาสูงยังบ่เปียกเนอะ
สร้างมาแต่ไสนี่ครับ
อิหยังก็อิหยัง อิหยังก็เขาว่ามาแต่นั่นน่ะเมื่อกี้นี่นะ
มาจากฟากห้วยก็บอกเพิ่นได้ไหม
บ่บ่บ่
บ่แม่นหนีตายมาแต่อิสราเอลเหรอวะ
เออเออเออนั่นแหละ
มาจากคามาดบ่แม่น้
โอ หน่วยฮามาสเขาไล่ล่ามามากบด่านอยู่นี่วะนี่ โอ้ หนีหนีมาแต่อิสราเอลตัวนี้ เอาใส่ลงมุนบาทเลย เอา โอ้ยกระจวดจวดก่อนแม่สร้างเอ้ย เอาบาทเลยใส่ลงไปบาทเลย อยากทรงไหน ต้อนรับออกพรรษาว่าสันเด้ อ๋อเบิ่งแต่สร้าง สร้างเคลื่อนที่เนาะ
พญานาคขึ้นเยอะอะไรปี
อืม
ผุแตกเลย
เรื่องสร้างดาราฮอลลีวูดเนาะ อืมบ่ได้มา แสดงโดนละ เขาว่ามันตายแล้วสร้างอะไร แต่กี่จักกิ้งลงตะคองตะแคงแถวนี่ เออ
ไปประเทศนอกถึงมาเนาะมาจากฮามาดเนาะ
กำลังสีดังอันนี้ ไปประเทศนอกก่อน เพิ่งกลับมา สิมาแกล้งเกิดอีกหรือจังไหน ยังไม่ได้ถามกันอยู่ อืม จักไปเอาดีทั้งไหนเดี๋ยวนี้ วันนี้มาที่นี่เป็นสร้างตัดผมบัดนี้ สร้างว่าใช่บัดนี้กูน่ะเครื่องมือมันก็ได้ ว่าธรรมดา โอ้ ใครที่ใส่บริการก็มาด่วนเด้อ ใต้โฮมลำไย นี่แหละ เบิ่งแต่สร้าง พูดนะ บุญหอมบาร์เบอร์
เคลื่อนที่อะไรสิ
เออ
เคลื่อนที่เร็ว
พูดนะ
เอาจบเกี่ยวได้ได้ทางเลย
แปลงเฮาได้ปะ
เรื่องเราก็บ่ธรรมดา
แปลงเฮาได้ปะ
เอาบาดนี้
แปลงพระเฮาได้ปะ
เอาบาดนี้ เบิ่งแต่สร้างก็พอละ ปวดเราแต่ทรงผมไปเลย ยังมาแล้วอยู่ อีกชั่วโมงนึงจักใส่แล้วบ่แล้วโอ้ ปูท่าก็ปวดขาแล้วสิได้
เอากล้องมาตั้งรถ ปะ
โอ้ยเอาเหล้าอันมาตั้งคือบ่ดีเดี๋ยวนี้
ปะปะเอาปะเอากล้องเอากล้องมาตั้งเลยปะ
เออ
กล้องมาตั้งเลยเจ้าเจ้าเจ้า
อันนี้ กับแก้มก็อยู่ใกล้ๆเห็นพอดีร้านตัดผมกันจุนี่ ร้านตัดผม
เหมาะเจาะพอดี
ร้าน เมาบ่ซาง เมาบ่ซางบาร์เบอร์ อืม บริการเป็นกันเองโหนะ โหนะทาแป้งอะไร อืมโอ้สร้างมันบริการดีเว้ย เมาบ่ซางบาร์เบอร์ ตัดอยู่ริมทางนี่พี่น้องเอ้ย เออขาดวงสวยแน่รถสแลบลงมาโซนตายเพราะแห้ง อืม
ลูกพี่ก็ได้
เอาขาดวงบ่ดีเนี่ย เอา กำลังรอ